สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเขียนผังโรงงาน หรือว่าแบบแปลนโรงงานนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้เลยครับ
ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนผังโรงงานกันเลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะใช้ใบงานที่หนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างนะครับในการนำเสนอนะครับวิธีการเขียนผังโรงงานนะครับ เราจะเขียนผังโรงงานตามแบบแปลนนี้นะครับตามแบบแปลนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับโปรแกรมที่ใช้ในการเขียน แปลนโรงงานนะครับเราก็จะใช้โปรแกรม SketchUp นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับกดปิดไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกรูปแบบในการเขียนนะครับเราก็จะเลือกเป็น Simple นะครับรูปแบบ Simple ซึ่งก็จะมี หน่วยวัดเป็นเมตรนะครับเป็นเมตรนะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มีตัวโปรแกรมก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับตัวโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราคลิกซ้ายนะครับเพื่อเข้าสู่การทำงานที่หน้าต่างของโปรแกรมนะครับทีนี้เราจะใช้ scroll mouse นะครับเลื่อนนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกซึ่งก็เป็นการขยายนะครับและก็ย่อ นะครับดันออกนะครับขยายเลื่อนเข้าย่อนะครับ อันนี้ก็คือ หน้าต่างหน้าตาของโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ นะครับที่เราจะใช้ ในการสร้างงานนะครับตรงนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง orbit นะครับใช้คำสั่ง orbit นะครับ นะครับคลิกที่คำสั่ง orbit แล้วก็คลิกซ้ายนะครับคลิกเมาส์ซ้ายนะครับเลื่อนไปเลื่อนมา เพื่อปรับมุมมองในการเขียนนะครับหรือเราจะใช้ scroll mouse นะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะครับ
เสร็จแล้วออกจากคำสั่ง
ครับเราก็กด แป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับแป้นคีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะครับก็จะกลับมาที่ select นะครับก็จะกลับมาที่ select หรือมากดที่ หัวลูกศรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้พื้นที่นะครับด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับเป็นตัวสร้างงาน นะครับ นะครับจากแบบของใบงานที่หนึ่งนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ขนาดพื้นที่นะครับของแปลนโรงงานนะครับจะมีความกว้างทั้งหมดสิบสามเมตร นะครับ กว้างทั้งหมดสิบสามเมตรนะครับแล้วก็ยาวทั้งหมดยี่สิบห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างนะขนาดความกว้างความยาวของ พื้นที่โรงงานนี้ก่อนนะครับหรือว่าแปลนโรงงานนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาใช้คำสั่ง สี่เหลี่ยมนะครับหรือว่า rectangle ตัวนี้นะครับกดคลิกไปหนึ่งทีนะครับ นะก็จะเกิดเป็นรูปนะครับ ดินสอขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเริ่มสร้างจาก เส้นสีแดงนะหรือแนวแกน x นะครับ นะขยายนะครับขยายแล้วก็ คลิกที่เส้นนะครับเริ่มต้นที่เส้นนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับลากไปนะครับลากไป นะพอเราลาก กรอบสี่เหลี่ยมออกมานะครับที่ช่อง dimension นะครับตรงนี้นะครับช่อง dimension ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นขนาดความกว้างความยาวให้เรานะครับขนาดความกว้างความยาวให้เราเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะกด นะครับ ที่จะกดขนาดที่ช่อง dimension ได้นะครับความกว้าง สิบสาม นะครับ ความกว้างก็คือไปตามแกนแดงหรือว่าแกน x นะครับ สิบสาม นะครับแล้วก็กดคอมมานะครับ ความยาวทั้งหมด ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ยี่สิบห้า เมตรแล้วก็กด enter นะครับกด enter นะครับย่อลงมานะครับ นะครับย่อลงมาก็โดยการ หมุนสกรอเมาส์เข้านะครับก็ย่อลงมานะ ก็จะเห็นได้ว่า เราได้ขนาดพื้นที่นะครับขนาดความกว้าง สิบสาม นะครับความยาว นะครับ ยี่สิบห้า เมตรนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกด Space Bar หนึ่งครั้งเป็นการออกจากคำสั่ง Rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็หมุนนะครับ Orbit นะครับคำสั่ง Orbit หรือว่าหมุนโดยใช้ ง่ายๆเลยก็คือคลิกเมาส์ค้างนะครับแล้วก็ เลื่อนเมาส์นะครับดันไปทางฝั่งซ้าย นะครับ เราก็จะได้เห็นรูปร่างลักษณะแปลนตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อได้ กรอบพื้นที่นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ เราจะยกระดับพื้นตรงนี้ให้หนาขึ้นสัก ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนเราก็จะมาใช้คำสั่งตัวนี้ครับ พุทพูนนะครับพุทพูนนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ มาตรงกลางนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมี จุดลายๆขึ้นมานะครับพื้นที่ผิวลายๆขึ้นมาแสดงว่าตรงนี้พร้อมที่จะทำงานนะครับกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับยกขึ้น เสร็จแล้วนะครับเราไปดูที่ช่อง อ่า dimension นะครับช่องนี้นะครับช่องนี้นะครับ นะ dimension เราจะยกขึ้น ห้าสิบเซน นะครับห้าสิบเซนก็เท่ากับจุดห้าศูนย์นะครับจุดห้าศูนย์นะครับคลิกจุดห้าศูนย์ เมตรแล้วก็ enter นะครับเพราะนั้น อ่าแล้วก็กด space bar หนึ่งครั้งนะครับกด space bar หนึ่งครั้งออกจากคำสั่ง อ่าก็จะมาที่ select นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าพื้นผิวนี่ยกขึ้นมานะครับเท่ากับห้าสิบเซนนะครับเท่ากับห้าสิบเซนนะครับอ่ะ ลองนี่นะครับห้าสิบเซนนะครับ นะปรับมุมมองดูนะครับโดย คลิก scroll เมาส์ตรงกลางค้างไว้แล้วก็ปรับนะครับ ดันเข้าดันออกนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมครับอันนี้คือหมุนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับกด scroll เมาส์ค้างไว้ หมุนซ้ายหมุนขวากด scroll เมาส์ค้างไว้นะครับดันขึ้นดันลงนะครับก็จะเป็นการปรับมุมมอง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มกำหนดขนาดนะครับกำหนดขนาดนะครับ กำหนดขนาดนะครับ นะความกว้างทั้งหมดนี้สิบสามความยาวทั้งหมดนี้ยี่สิบห้าเมตรนะครับต่อมานะครับ ผมจะกำหนดขนาด สี่มิลเอ้ยสี่เมตรนะครับสี่เมตรนะครับจากขอบนี้ไปข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง ตรงนี้นะครับเทปนะครับ tape measure นะครับ tape measure tool นะครับ นะ กดคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มจากขอบนะครับ พื้นผิวข้างบนนะครับจะเห็นได้ว่านะมันขึ้น on edge นะครับ on edge นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนไป นะครับเลื่อนเมาส์ไปด้านหลังนะครับด้านหลัง อ่าด้านหลังนี้นะครับเราต้องการนะครับให้มันเลื่อนไปสี่เมตรนะครับ อ่าดูที่ช่อง อ่า ข้างล่างนี้นะครับ length ตรงนี้นะครับ นะ หรือ dimension ตรงนี้นะครับ length นะครับเราต้องการเลื่อนไปสี่เมตรนะครับเราก็กด สี่ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ กดสี่ นะกดสี่ ทำไมนะครับกดสี่แล้วก็ enter นะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็นการสร้างไกด์นะครับสร้างไกด์นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นไกด์นะครับเป็นเป็นเส้นไขฟ้านี้นะครับเป็นเส้นไกด์ นะคือจากขอบนี้มาสี่เมตรนะครับ สี่เมตรนะครับเส้นที่สองนะครับ นะครับเส้นที่สองผมจะสร้างไปอีกสามเมตรสี่สิบเซนนะครับก็คลิกนะครับออกมา กดตัวเลขเลยนะครับ สามจุดสี่ศูนย์ เมตร Enter นะครับ Enter นะครับเส้นที่สองนะก็จะได้ มาสามเมตรสี่สิบนะครับเส้นต่อมาในแนวเดียวกันนี้นะครับ นะครับผมก็จะ ลากออกไปนะก็คือคลิกที่เส้นเส้นนี้ก่อนนะครับคลิกซ้ายปุ๊บนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนออกมานะครับอ่าเป็นระยะทางหกเมตรนะครับ เลื่อนออกมาแล้วนะครับผมก็กดหกนะครับแล้วก็ Enter นะครับ นี่ก็จะได้มาแล้วนะครับ ส่วนเส้นต่อมานะครับเส้นต่อมาก็จะ ห่างจากเส้นนี้ไปอีกเมตรห้าสิบนะครับก็คลิกนะครับแล้วก็เลื่อนไปครับ เมตรห้าสิบนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร Enter นะครับนะครับได้เมตรห้าสิบมาแล้ว นะครับเส้นต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นที่ห่างเมตรแปดสิบนะครับคลิกนะครับแล้วก็เลื่อนออกมา กด หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ หรือว่าเมตรแปดสิบเซนนะครับได้แล้วนะครับ เส้นต่อมาอีกก็เมตรแปดสิบนะครับคลิกนะครับลากออกไปนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ อ่า Enter อ่า อ่ามาแล้วนะครับเมตรแปดสิบกด หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ Enter นะครับ Enter อ่า ย่อลงนิดนึงนะครับเส้นต่อมานะครับ ก็คือเส้น สองเมตรยี่สิบนะครับ สองจุดสองศูนย์ สองจุดสอง เมตรนะครับ Enter นะครับ Enter นะครับ ขยายตรงนี้นิดนึงนะครับเส้นต่อมานะครับก็คือ ห้าสิบเซนนะครับก็คลิกนะครับแล้วก็เลื่อนออกมา ห้าสิบเซนนะครับก็คือจุดห้าศูนย์เมตรนะครับ Enter นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับจากเส้นนี้ไปถึงตรงนี้ก็ สองเมตรนะครับก็สองเมตรนะครับ คลิกนะครับ นะครับ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะมา ทำเส้นไกด์นะครับ ในแนว เขาเรียกว่าในแนวขวางตรงนี้บ้างนะครับตรงนี้จะออกมาห้าเมตรนะครับห้าเมตรนะครับ ห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร จากนั้นนะครับจากตรงนี้นะครับก็จะมา ห่างออกมาอีกสองเมตรนะครับสองเมตร นี่นะครับ เอาได้เอาแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนครับกด Space Bar นะครับออกไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ลากเส้นนะครับ ให้ดูนะครับมาที่ลายนะครับมาที่ เครื่องมือลายหรือว่าดินสอนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเริ่มลากเส้นจากตรงนี้จะเห็นได้ว่าจุดเริ่มต้นจะเป็น ข้อความนะครับขึ้นข้อความ intersection นะครับขึ้นมาคลิกนะครับคลิกซ้ายนะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์มานะครับทางฝั่งขวานะครับขึ้น intersect เหมือนกันนะครับแล้วก็คลิก นะครับ ก็จะได้ เส้นด้านหน้านี้แล้วจากนั้นนะครับก็มาที่ เส้นที่สองนะครับ ก็จะมาจบที่ตรงนี้ มาจบที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้ นะครับ ต่อมานะครับเส้นที่สาม หกเมตรนะครับเริ่มที่ตรงนี้นะครับ ลากมา ถึงจุดตัดแล้วก็ขึ้นมานะครับจบที่ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนสกรอเมาส์ออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับอาจจะต่อเส้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีเส้นไกด์เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมาย นะครับ อาจจะทำให้ ลายตานะครับลายตา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนนะครับ เขียนแปลนนะหรือว่าแบ่งช่องพื้นที่นะครับหรือว่าแบ่งพื้นที่ ของ ผังโรงงานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเส้นไกด์พวกนี้นะครับ มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะลบออกไปได้โดย มาใช้คำสั่งนี้นะครับ eraser นะครับ eraser หรือว่ายางลบนะครับคลิกไปหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ มาจิ้ม ให้ตรงกับเส้นนะครับคลิกซ้ายนะครับนะครับคลิกซ้าย นะครับเพื่อลบเส้นออกนะครับคลิกซ้าย นะครับคลิกซ้าย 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 คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ กดเมาส์กลางค้างไว้นะครับ ออบิทนะครับ แล้วก็หมุนมานะครับนี่นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายนะครับก็ขอฝาก กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ช่อง YouTube อดุลบุญสร้างด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้บรรยายนะครับเพื่อให้ได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ